เฮ้ย อุ้ยไม่ได้วัดได้ไง ไม่ได้วัดได้ไง คน เฮ้ย เบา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  วัดวัด
โดน
เรียบร้อยทุกคน มาส่งถึงที่เลย ถ้าได้ไซโลนี่ให้ สองตัวเลย
โดน
บินอีกแล้วบินอีกแล้วทุกคน อยู่อยู่ทุกคน เฮ้ย โดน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 อีกแล้วทุกคน เฮ้ย นี่ทุกคน ตัวนี้ฮะ นี่กำลังจับแล้วนะนี่นะ
ไอ้ไอ้ไม่
เอากราบทักทายสวัสดี ไอ้น้องตึกป่าวัดทุกคนเนาะ วันนี้ มาเบิ่งหมายประจำนี่แล้วนะอยู่หนองเสื่อมเพราะเมื่อ วานนี้ฝนตกเนาะแล้วเมื่อคืนนี้ฝนตกอีก เลยเอามาเยี่ยมมันมาจะมีอันโตเนาะลองว่า นี่สำหรับอุปกรณ์เราก็เซ็ต นี่จะเป็น ลอก
คนค้นหาเจอแล้ว
ลอกวี แว บีแปด เนาะ
ไอ้ไม่เห็น
กับ ไบสัน
ค้นหาเจอ
เอสสอง เนาะ ตัวปลายคันไม้นะ
ค้นหาเจอแล้ว
เซตที่สองมัน คัน Prince Derek กับ อ่าลอกอย่างวะ อี ที สองร้อยบอก
เออจำไม่ได้แล้ว
ประมาณนั้นอืมชื่อไว้แล้วลอกจีนะเนาะเอ้าจังไหนใส่เข้ามาเบิ้งก็ฝากก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามเนาะเดี๋ยวค่อยไปเบิ้งกันว่าจะมีผลงานมั้เนาะ ไป เหยื่อ เหยื่อค่อยจะเป็น แจ็คใหญ่นะ กบยางของแท้
เดี๋ยว ไอ้ไม่หลอกก็แปลกๆนะ หลอกมันก็ตีไปบ่ไก่เลย นี่ลองเบิ่งที่ดู
เฮ้ย ไม่โดนทุกคน นั่นนั่น
กัดรอบสอง
กัดรอบสองไม่โดน
กัดจากกระโปรงให้น้อย
เอ้ามันตามมานี่เลย มีโดนด้วยนะเด็กกระโปรง โอ้อย่างนี้ก็จบเลยหมายแตก
เอาเองนะเนี่ย
ตียังไงก็ฟู่คนมันฟู่ครับทุกคน เฮ้ย อือไม่ได้วัดเลยไง เฮ้ย ไม่ได้วัดเลยไง เฮ้ย อือไม่ได้วัดเลยไง ไม่ได้วัดเลยไง คน
ปลาอะไร
ปลาซ้อมดี
ใช้กี่ขีด
สอง
โอ้ย
นี่
ลาวหมูซื่อ โอ้โหแจ็คใหญ่ได้อีกแล้ว
เดี๋ยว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 ลบลบลบ ลบ
ใช้
ลบ
ใช้เกลือเหรอวะ
ไอ้ทุกคนบกเกลือนะตัวนี้จะขีดปลายบอดสองขีดทุกคน
ว้าจะรอชอรอ
อืมตีไป
อุ้ยสวยจังวะ
ตีไปมันซัดเลยนะทุกคน
แจ้งตายเหรอ
อืมตีไปซัดเลยเนาะเบิ้ง อืม
ว้าว
นี่เนาะ กดไซก็โอเคอยู่นะขีดไปอืม
อุ้ยตัวสวยนะ ไอ้ไม่ตัวสวย
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก็เก็บป่าถ่ายรูปกันนะโอ้ เกือบเข้าตา เดี๋ยวถ่ายรูปกันเนาะ
เกือบเข้าเบ้าตา
เอาตีต่อเนาะคนแค่ปลาละ ตีไปมันกัดเลยนะเมื่อกี้นี่ มันพุ่งมาใส่เลย
ผมไม่มีวันได้ปลาจากเหยื่อปลอมหรอก
เออ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็มัวแต่ฟู่อยู่ เฮ้ย เบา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  วัดวัด เอาไม่โดน
อุ้ย อุ้ยพระเจ้าส่งมาให้วะ
เฮ้ยทุกคน
ที่ตามกันกับกันเลยแหม่
เออ มีไซส์มีไซส์เมื่อกี้อ่ะ เฮ้ย ทุกคน ตีอีกตีอีกเดี๋ยวให้ได้กระโปกตีก่อน เพราะอยากให้มันได้ป่าเนาะ ไม่ทำไม action มันเป็นอย่างนั้นน่ะ ไม่มันเกาะนี่ไงเมื่อกี้ไง เฮ้ยตัวใหญ่นะเมื่อกี้นะเห็นปากมัน จมน้ำจะรู้ยังไง
เฮ้ยเอาไว้ตรงนี้ป่ะ ไว้ตรงนี้ดีกว่าไหม
ไว้ตรงนี้ก็ได้มัดไว้ โอ้ย ไว้ตรงนี้ก็ได้มัดไว้ โอ้ย ไว้ตรงนี้ก็ได้มัดไว้ โอ้ย
ปลาอะไรวะ ฮะ
เฮ้ย ปลาช่อน
ใช้กี่โล
เป็นโลเลย
อุ้ย เมื่อเมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นแล้วมันโดดใส่เลยเหรอ
ไม่ไอ้ไม่ปล่อยไม่รู้มันกัดอันนี้หรือเปล่า
ไอ้ไม่ใช่ไหมคะอ่ะ
ไม่เอา เฮ้ย
วิได้อัดไว้ปะ
ครับ
โอ้ย นึกว่า
จักปลาอย่างเมื่อกี้นี่กำลังเบิ้งอยู่วันนี้น่ะบ่ได้เบิ้งอันเหยื่อเลยนะเพราะว่ามันกัดบ่กัด
เมื่อกี้เห็นโตอยู่เด้
แต่มันกระโดดปุ้มคุณเลย
ไอ้ไหมไหมคะ เดี๋ยวเฮ็ดเนี่ยแม่ค้าเห็นไหมเด้อ
เฮ้ยกัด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  กัดนี่โดน
ไปง่ายบอกมึงแก
กัดบ่ถึกทุกคนไม้นั้นเรากลับ
โดน
เรียบร้อยทุกคน
โดน
เรียบร้อยทุกคน
โดน
เรียบร้อยทุกคน มาส่งถึงที่เลย <laughs> วัดลอยเลยนะ
เฮ้ย เอาไว้มาอยู่ตั้งไกลเนี่ย ทำไงดีวะ
นี่เนาะ นี่ <laughs> วัดลอยมาเลยทุกคน
ส่งถึงที่
เออมันลอยมาหาตีนเลย เดี๋ยวอันถอดกระปากกันนะ
โอ้ย
ได้แต้มที่สอง
อุ้ยแจ็คใหญ่
ป่าเนาะเออได้แบบแจ็คเลย มันเทือกอยู่แต่มันบ่เข้านี่เห็นเลือดอยู่ ทะลุโดนตาเลยนะ เอา จัดการมัน เดี๋ยวให้ได้กระโปรงเก็บปากกันก่อน น้ำสีต้อนนะคนได้กระโปรงไปล้างปลาอยู่ ได้แล้วกัปตัน อืม วัดวัดลอยเลยนะ คันอยู่ไก่น้ำนี่บ่ได้แล้ว ถ้า ถ้ามันกัดไก่นี่ไม่ได้นะเมื่อกี้นี้ เพราะมันลอยไม่ถึงฝั่งไง
เมื่อกี้ไอ้ไม้ตั้งตัวได้ใช่ป่ะ
ก็เห็นกัดก็วัดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นสปรินไอ้ไม้จะส่งคันลงแล้วก็วัดขึ้นเหรอ
อืม อันนี้น้ำตื้นด้วยก็วัดเลย
อันนี้น้ำอะไร ก็เห็นใจกันบ้างดิ
<laughs> อะไร
นานทีผมจะได้เหยื่อ
ผมยังไม่ได้ปลาครบเลยคุณจะเพิ่งเสียใจทำไม จะเพิ่งเสียใจทำพระแสงอะไร
ถ้าผมเสียใจผมจะไม่ได้เหยื่อแล้ว
ถ้าได้ไซโดนี่ให้ สองตัวเลย
โดน
บินอีกแล้วบินอีกแล้วทุกคน
โดน
บินอีกแล้วบินอีกแล้วทุกคน
โอ๊ยตายาย
บินอีกแล้ว
โอ้โหมาพร้อมเสิร์ฟถึงสตีนคุณเลยอ่ะ
เออมาเสิร์ฟมันปีน ไม่จำเป็นนะปลดเหยื่อยากครับปลดง่ายๆยี่ใส่อันนั้น
อะ
เอาไว้ที่คุณ ไปเอามาปะ
บอลบอลไส้อันนั้นบ่
บอเอาอันคิปเปอร์นี่ก็ได้หรือว่าโบเอาก็ได้กัปตัน ตั้งมัน ตีรัดกันอีกแล้วเฮ้ย เออ
อุ้ยมันโดดก่อน
นี่ไงกัปตันรัด คล้องกันเลย มากัดตรงรัดกันพอดีอ่ะ
ทำไมเมื่อกี้ไอ้นายเห็นไหมมันโดดก่อน
ก็นั่นน่ะดิ มันมันมีอาการแต่มันไม่เอาอ่ะ ดูดูทุกคน
เอ๊ะได้สิ
เฮ้ย คนนี้เปิดคลิป ไปทำกันเนี่ย
เอา
มีค่านะตัวนี้
ได้แถมเฉยว่ะ
อืม นี่คน ตีตอนชิกับตอนนั้นไม่เคย เดี๋ยวเก็บปลาเป็นแต้มที่ซี่แล้วนี่ เมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้ว
สีก็ได้
โอ้แม่ง
ได้แถม
เฮ้ย กัดอีกแล้วกัปตัน เออ
อุ้ย ถ้างั้น
โอ้ยตัวเล็กเกิน
โดดไปนู่นเลยอ่ะ อุ้ยแต่เขาบอกลุ้นจะได้สองตัวแล้ว แต่ตัวหนึ่งต้องให้ไอ้ไม้เลือกใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวหนึ่งกัปตันเลือก
ถ้ากัปตันได้อะไอ้มาให้กัปตันเลือกหมดเลย
ถ้ากัปตันได้มีแค่หนึ่งตัว
ใช่
เพราะว่าเหยื่อปลอมมันส่วนใหญ่เจ็ดร้อยอ่ะ เขาจะได้มีไว้จะได้ อุ้ย โดนห้าตัว
โดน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 
ห้าตัว
โดน โดนโดนอีกแล้วทุกค
มันโดดมาแล้วผม
น นี่ทุกคน ตัวนี้ฮะ นี่กำลังจับแล้วนะนี่นะ
ไอ้ไอ้ไม่หน่อยสุดเหรอเดนนี่
อืม น้อยง่ายแค่เพิ่นนะวันนี้ได้ทูมันนะ
เด็กกระโปงได้แล้ว
นี่เด็กกระปกไม่ง่ายตัวนี้ดีใจนะ
ดีใจเฮ้ยเดี๋ยวข้าเราได้เฮ้ยเอาสักเจ็ดแปดตัวเลยไหม
ได้ แต่เจ็ดแปดตัวก็เหยื่อก็สองตัวก็โอเคแล้วนะ นี่เดี๋ยวเขาไปปลาก็เนาะเดี๋ยวต้องได้อันเมื่อกี้นี่ปิดคลิปไปแล้วนะคนขากลับตี ยังได้เฉย
ได้ได้เพิ่มอีกสองตัว
เออ กัดสองบาทโดนสองตัว
โคตรงงไหม
อืมเดี๋ยวขอเก็บปลากันเนาะ
อ่ะ
เอาตีต่อนะทุกคน โอเค
ได้ได้หาตัวถือว่าไม่หลุ่น
จัดไปห้าแต้มแล้วเนาะ ว่าฝนตกเมื่อคืนนี้ผาน้อยมันก็เลยห้าวทุกคน เดี๋ยวตีไปไหม
ปลา ปลากัดดีแห้งไหม
อืม ตีไปกัดเกือบทุกไม้
ตอนตอนแรกตอนแรก ไอ้ไม่กับบอกคือว่า
เดี๋ยวดิดิ กัดอีกแล้ว ไม่โดน
ตอนแรกเขาก็สิบ่คิดว่ามันสิหมานปานนี้แหม
เออ ตอนตีอยู่นู่นมีตัวกัดตัวเดียวเลย เมื่อกี้กัดไม่โดน กัดเกือบทุกไม้
ใช่ งงแหละไอ้ไม่งงไหม
อืม แล้วทางนี้นี่กัดเข้าเต็มปากทุกตัวด้วยนะ
ทางนี้เหรอ
ไม่เหมือนไอ้ตรง ปากนั้นอ่ะ
อุ้ย ตอนแรกไอ้ไมก็ไม่คิดว่ามันจะกัดดีขนาดเนี้ย
ใช่
กัดดีจนไม่อยากกลับเลยใช่ไหม
อืม ตีทั้งวันก็ได้ถ้ากัดดี
ถ้าตีทั้งวันนี่มีโอกาสได้ยี่สิบตัวเลยนะ เดี๋ยวผมจะยืนบนไม้ก่อนเพราะว่ามันจม
เดี๋ยวต้องถ่ายหน้าปกคลิปใหม่แล้วอย่างนี้
ปกคลิป ก็คือ
เอาต้องเอาห้าตัวออกมา เมื่อกี้กัดอยู่นะกัดไม่โดน
ใช่ นี่วันนี้เป็นวันที่ อ้ไมดีใจที่สุดเลยเหรอ
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วไม่โดน ตีไปดิกัปตัน เออตีไปตีไป
ไอพอยัง
เออดูดูเหยื่อด้วย
เอาเหยื่อขึ้นใช่ไหม
อืม มันกัดเหมือนตัวกัดกัปตันอะ พวกพวกสองทีไม่โดน
ก็เงินพ่อแม่กินไปวัน
อ่ะทุกคนนี่ สรุปผลงานนะ เมื่อกี้ปิดคลิปไปหอบหนึ่งนะ ได้ห้าแต้มตอนนั้นปิดคลิปได้สามแต้ม ได้ห้าแต้มได้มาปิดคลิปไม่เนาะย่างกลับตีก็ได้ เดี๋ยว วันนี้ต้องให้กลับแท้ละเพราะว่าเบิดโมงนี่ดีละ
บ่มีตก
เนาะ อืม สองตัวตามหลังนี่ได้จากเมฆานะสามตัวก้อนได้จาก อ่า
แจ็ค
แจ็ค ของแท้เนาะ
กูของแท้ของแท้
ของแท้กับเมฆาโอ้บวกกันนี่จัดไปหาแต้ม